นะครับ185กับ190โอ้โหน้องๆยักษ์เลยครับ เกือบ2 เมตรนะครับ
เข้ามาเลยครับ เจอแข้งขวาของสินสมุทร หมัดมาเลยครับอัปเปอร์คัตซ้ายแล้วก็ขวาตรงโอ้โหหวดพับนอกครับแดงขึ้นมาเลยครับเอ้าโดนหมัดขวาครับเอ้ายังไงครับ
โอ้ โห
กรรมการนับเลยครับ
ต้องนับครับต้องนับครับคุณมารุตอย่างนี้ต้องนับครับ โดนเต็มๆอย่างนี้ ไหวหรือเปล่าครับ
โอ้โหเบ้าตาซ้ายนี่แดงขึ้นมาเลยครับ ยังไหวอยู่ครับ ไปกันต่อ แหม่ยังไม่ถึงครึ่งยกครับโดนไปแล้วหนึ่งนับครับโคลแมนมาเฮอ ลุยแล้วครับสินสมุทรเริ่มจะลุยแล้ว
อาวุธหนักแรงอยู่แล้วครับสินสมุทร
โอ้โหปักศอกเข้าไปครับ
สินสมุทรสุดสาครสมเดช M16 นี่เป็นพี่เป็นน้องกันครับเป็นเครือญาติกันครับทัพพยาอีกคนนึงนะครับ แล้วรุ่นหลานก็มี M16 บ้า เดินขู่กดโอ้ย
โอ ยเต็มศีรษะครับมึนเลยครับ
ไม่น่ารอดครับดูแล้ว
ดาวมันวิบวับวิบวับไปหมดแล้วตอนนี้ ใจยังสู้ครับแต่ว่า
ไหวไหมถ้าโดนอีกหนึ่งนับนี้จบเลยนะครับ ยกเดียว 3นับนี่จบเลยครับ
น่ากลัวครับ น่ากลัวครับน่ากลัวครับดูอยู่ที่สินสมุทรนะครับ
ไม่รีบครับไม่รีบครับ หาจังหวะเหมาะๆอยู่ครับไม่จะดึงศอกกลับ
ฮุกซ้ายครับโอ้
โอ้
โห
ย
เต็มใบครับ
พอครับพอครับยืดเยื้อก็อันตรายครับ แล้วก้มกราบเลยครับสินสมุทรครับ3นับครับนี่ครับ สปิริตของนักสู้ครับ เกมบนสังเวียนเลือดนั้นจบแล้วครับเหลือแต่มิตรภาพครับ ไปหันข้างครับโดนแล้วแม่ดูครับ ดีว่าเป็นปลายปลายหมัดครับไปตั้งแต่หมัดแรกแล้วครับนี่ครับ เต็มกกหูครับลูกนี้หล่นครับ นี่เป็นนับ2นี่ครับนับสุดท้ายครับดูครับไป นี่แค่ตบนะครับ เต็มบกโพรงจมูกเลยครับ
หลบศอกกลับไปได้นะครับแต่ว่าไม่พ้นหมัดซ้ายครับเต็มๆครับ ดูกันในมุมนึงครับ นี่เสียหลักไปแล้วนะครับสินสมุทรครับ แต่
ไปหันข้างครับโดนแล้วแม่ดูครับ ดีว่าเป็นปลายปลายหมัดครับไปตั้งแต่หมัดแรกแล้วครับนี่ครับ เต็มกกหูครับลูกนี้หล่นครับ นี่เป็นนับ2นี่ครับนับสุดท้ายครับดูครับไป นี่แค่ตบนะครับ เต็มบกโพรงจมูกเลยครับ
หลบศอกกลับไปได้นะครับแต่ว่าไม่พ้นหมัดซ้ายครับเต็มๆครับ ดูกันในมุมนึงครับ นี่เสียหลักไปแล้วนะครับสินสมุทรครับ แต่
TKO goes to red corner.
และเป็นอควาแมนเจ้าสมุทรครับสินสมุทร สุดสาครมวยไทยยิมครับ น็อกโคแมนมาเฮอไปได้ในยกแรก